เดอะตุ๊กปิยะพงษ์ผิวอ่อน ตำนานกองหน้าคนไทยที่ดีที่สุดตลอดกาลผู้บุกเบิกคลีก ปิยะพงษ์ผิวอ่อน หรือที่รู้จักกันในนามเดอะตุ๊ก ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง ให้เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อวงการฟุตบอลไทย ในฐานะนักฟุตบอลระดับตำนาน ความสำเร็จของเขาตลอดระยะเวลาเกือบ2ทศวรรษ ในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติ และผู้บุกเบิกในลีกต่างประเทศทำให้เขายังคงเป็นบุคคลสำคัญในวงการฟุตบอลไทยจนถึงปัจจุบัน สถานะของเขาได้รับการยืนยันว่าเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของทีมชาติไทยตลอดกาลแม้จะมีการเปรียบเทียบกับผู้เล่นระดับสูงในยุคปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ความยิ่งใหญ่ของปิยะพงษ์ไม่ได้มาจากเพียงความรู้สึกนึกคิดเท่านั้น แต่ตั้งอยู่บนเสาหลักทางสถิติและเกียรติยศที่แข็งแกร่ง เขาเป็นเจ้าของสถิติผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลให้กับทีมชาติไทยด้วยจำนวน 103 ประตู ในระดับสโมสรต่างประเทศ เขาเป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในลีกชั้นนำของทวีปเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคว้าตำแหน่งดาวซัลโวในเคลีก และได้รับการยกย่องจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย AFC ให้เป็นหนึ่งใน 10 กองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลของทวีปเอเชีย ปิยะพงษ์เริ่มต้นอาชีพในยุคที่ฟุตบอลไทยยังอยู่ในช่วงกึ่งสมัครเล่นและกำลังเปลี่ยนผ่าน ความสามารถของเขาถูกค้นพบและพัฒนาขึ้นในบริบทของฟุตบอลในประเทศ ก่อนที่โครงสร้างลีกอาชีพจะมีความมั่นคงอย่างสมบูรณ์ ความสามารถทางเทคนิคที่โดดเด่น ประกอบกับความเร็วและความเฉลียวฉลาดในการทำประตูทำให้เขาถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุอย่างน้อย ปิยะพงษ์ผิวอ่อน เริ่มติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปีพ.ศ. 2524 และแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตูในระดับนานาชาติได้ทันที ในรายการสำคัญอย่าง Kings Cup และ SEA Games การทำประตูได้อย่างต่อเนื่องในทัวร์นาเมนต์เหล่านี้ทำให้เขาได้รับการยอมรับในระดับทวีปอย่างรวดเร็ว ความโดดเด่นของเขาในปีแรกนั้น ถึงขนาดที่เขาได้รับเกียรติให้เป็น Asian All Star ในปี 1981 การได้รับเกียรติยศนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเกิดขึ้นในยุคที่ทีมชาติไทยยังไม่ได้อยู่ในระดับแนวหน้าของทวีปเอเชียอย่างสม่ำเสมอ การที่ผู้เล่นดาวรุ่งชาวไทยสามารถสร้างผลงานที่เหนือกว่ามาตรฐาน จนได้รับการยอมรับในระดับทวีปนี้ แสดงให้เห็นว่าศักยภาพในการทำประตูของเขาอยู่ในระดับ A-Class ตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพ ความสำเร็จและการยอมรับในระดับทวีปช่วงต้นนี้มีนัยสำคัญอย่างมากต่อเส้นทางอาชีพในอนาคต เพราะความสามารถที่ได้รับรองจากเวทีเอเชียนี้ทำหน้าที่เป็นใบเบิกทางที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับเขาในระดับนานาชาติ การยอมรับนี้เป็นปัจจัยเชิงเหตุผลสำคัญที่นำไปสู่การได้รับความสนใจจากสโมสรในเกาหลีใต้ในเวลาต่อมา หากไม่มีการยอมรับในฐานะผู้เล่นระดับสูงของเอเชียช่วงต้นอาชีพ โอกาสในการย้ายไปเล่นในเคลีกซึ่งเป็นหนึ่งในลีกอาชีพที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียในขณะนั้นอาจไม่เกิดขึ้น หรืออย่างน้อยก็ไม่ใช่กับสโมสรใหญ่ที่มีชื่อเสียงอย่าง Lucky Gold Star FC ในปีพศ 2527 ปิยะพงษ์ผิวอ่อนได้ตัดสินใจครั้งสำคัญในอาชีพของเขา ด้วยการเข้าร่วมสโมสร Lucky Gold Star FC ซึ่งปัจจุบันคือ FC Seoul การย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์สำหรับฟุตบอลไทยและอาเซียน เนื่องจากเป็นช่วงแรกของการก่อตั้งเคลีก และการที่ผู้เล่นจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับโอกาสในการค้าแข้งในลีกอาชีพชั้นนำที่เน้นความแข็งแกร่งทางร่างกายของเอเชียตะวันออก ถือเป็นเรื่องที่หาได้ยาก และเป็นการบุกเบิกอย่างแท้จริง เขาสามารถสร้างผลงานได้ทันที โดยทำประตูได้ในนัดประเดิมสนามเมื่อวันที่ 8 กันยายน ปี 1984 ในการแข่งขันกับ POSCO Dolphins ปิยะพงษ์ใช้เวลาค้าแข้งในเคลีกเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่เปี่ยมด้วยคุณภาพ ข้อมูลสถิติจากบันทึกการแข่งขัน แสดงให้เห็นว่าเขามีประสิทธิภาพการทำประตูที่สูงมากในลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องความยากลำบากใน สถิติรวมของเขาคือการลงเล่น 24 นัด ทำได้ 12 ประตูและทำ 6 แอสซิสต์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอัตราส่วนการทำประตูที่ยอดเยี่ยม 0.5 ประตูต่อนัด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถในการผลิตสกอร์อย่างสม่ำเสมอในลีกระดับสูง จุดสูงสุดของอาชีพการค้าแข้งในเกาหลีใต้ เกิดขึ้นในฤดูกาล 1985 เมื่อปิยพงษ์ได้รับบทบาทสำคัญในการนำทีม Lucky Gold Star คว้าตำแหน่งแชมป์เคลีก ความสำเร็จนี้มาพร้อมกับความสำเร็จส่วนบุคคลที่โดดเด่นอย่างยิ่ง คือการคว้าตำแหน่งดาวซัลโว Golden Boot ของลีกในปีเดียวกัน ด้วยผลงาน 12 ประตูและ 6 แอสซิสต์ การเป็นนักฟุตบอลชาวไทย และชาวอาเซียนคนแรกที่คว้าตำแหน่งดาวซัลโวในลีกฟุตบอลชั้นนำของเอเชียตะวันออก ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ที่หาได้ยากสำหรับผู้เล่นในภูมิภาค ที่สำคัญในช่วงท้ายฤดูกาลในเคลีก Second Stage เขาทำได้ 4 ประตูจากการลงเล่นเพียง 5 นัด ประสิทธิภาพการทำประตูที่สูงมากในช่วงสำคัญนี้ เป็นปัจจัยเชิงเหตุผลโดยตรง ที่ทำให้ Lucky Gold Star มีแต้มนำและสามารถคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จในปี 1985 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาคือผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ในช่วงเวลาที่กดดันที่สุด ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของความสำเร็จนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามการแข่งขันเท่านั้นแต่ยังขยายไปถึงมิติทางวัฒนธรรมในเกาหลีใต้ด้วย การที่เสื้อแข่งของเขาจาก Lucky Gold Star FC ได้รับการจัดแสดงที่ National Museum of Korean Contemporary History บ่งบอกถึงการยอมรับที่เหนือกว่าความสำเร็จด้านกีฬาเพียงอย่างเดียว การจัดแสดงดังกล่าวเป็นการรับรู้ถึงบทบาทของเขาในฐานะผู้บุกเบิกและผู้มีส่วนร่วมสำคัญในประวัติศาสตร์ของเคลีก ซึ่งเป็นมรดกที่ยั่งยืนในระดับประเทศของเกาหลีใต้ สถิติที่ยากจะถูกทำลายของปิยะพงษ์ ผิวอ่อน คือการทำประตูรวม 103 ประตูเข้ากับทีมชาติไทยในช่วงระหว่างปี พศ 2524 ถึง พศ 2540 1981 ถึง 1997 สถิตินี้ได้รับการบันทึกจาก 65 นัดที่ลงเล่นในนามทีมชาติชุดใหญ่ นับเฉพาะการแข่งขันระหว่างประเทศและทัวร์นาเมนต์สำคัญ ในช่วงทศวรรษ 1980 ถึง 1990 การจัดการแข่งขัน Kings Cup หรือเกมกระชับมิตรในประเทศ มักจะรวมเอาทีมสโมสรระดับสูง หรือทีมชาติในระดับรองเข้ามาแข่งขันด้วย โครงสร้างการแข่งขันในยุคนั้น เอื้อให้ผู้เล่นระดับสูง มีโอกาสทำประตูจำนวนมากใส่คู่แข่งที่ไม่ได้มาตรฐานระดับนานาชาติเต็มรูปแบบ ตัวเลข 103 ประตู สถิติ 103 ประตูของปิยะพงษ์กระจายอยู่ในรายการแข่งขันที่หลากหลาย โดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดของภูมิภาค ซีเกมส์และ Kings Cup ปิยะพงษ์เป็นผู้นำทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมส์ถึง 6 สมัย และแชมป์ Kings Cup 5 สมัย ในรายการซีเกมส์บทบาทของเขาคือการเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างในเกมสำคัญ เขาทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง เช่นการทำ2ประตูใส่มาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศซีเกมส์ 1981 และการเป็นส่วนร่วมในการคว้าแชมป์ถึง 6 ครั้ง ใน Kings Cup เขาสามารถทำประตูในรายการที่ทีมชาติไทยต้องเผชิญหน้ากับทีมจากต่างทวีป หรือทีมรับเชิญคุณภาพสูง เช่นการทำประตูใส่ทีมชาติโรมาเนียในปี 1997 และการทำ3ประตูใส่ลิเวอร์พูลซิตี้ทีมในปี 1984 การทำประตูในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สถิติแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ไว้ใจได้ในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดสูง การทำประตูในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก เป็นสิ่งพิสูจน์ถึงความสามารถในการทำประตูในเกมที่มีเดิมพันสูง ตัวอย่างที่ชัดเจน คือการทำแฮตทริกใส่ทีมชาติศรีลังกาและบังกลาเทศในปี 1993 และการทำประตูใส่ทีมชาติเกาหลีใต้ในปี 1997 ความสม่ำเสมอในการผลิตสกอร์ภายใต้ความกดดัน เป็นลักษณะสำคัญที่กำหนดความยิ่งใหญ่ของเขาในฐานะกองหน้า เกียรติยศส่วนบุคคลและแฮตทริก ตลอดอาชีพทีมชาติ เขาบันทึกสถิติการทำแฮตทริกได้ถึง 6 ครั้ง ความสำเร็จของปิยพงษ์ทั้งในลีกที่เน้นพละกำลังอย่างเคลีก และในเวทีอาเซียน มาจากความสามารถที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว จุดเด่นของเขาคือความเร็วในการเคลื่อนที่ ความเข้าใจในจังหวะการทำเกมรุก และที่สำคัญที่สุดคือความเฉียบขาดในการจบสกอร์ เขาได้รับกล่าวถึงในฐานะกองหน้าที่สามารถโป้งปิดบัญชีได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ทำให้คู่ต่อสู้ไม่มีโอกาสในการกลับมาสู่เกม ความสูง 178 เซนติเมตร ประกอบกับความแข็งแกร่ง ทำให้เขาเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ครบเครื่อง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หายากสำหรับนักฟุตบอลไทยในยุคนั้น ปิยพงษ์ ผิวอ่อนยังคงเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ Iconic Role Model ที่แสดงให้เห็นว่านักเตะไทยมีความสามารถทางเทคนิคและจิตใจที่จะประสบความสำเร็จในระดับเอเชียได้อย่างแท้จริง ปิยพงษ์ ผิวอ่อนไม่ได้เป็นเพียงนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่เขายังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุคสมัยของฟุตบอลไทยที่รุ่งเรืองในอดีต กับความทะเยอทะยานในอนาคต เขาใช้สถานะของตนเองเพื่อผลักดันให้เกิดการสนับสนุนโครงสร้างลีกอาชีพที่ยั่งยืน และนำพาประสบการณ์อันล้ำค่าเข้าสู่การบริหารสมาคมในปัจจุบัน ซึ่งทำให้เขายังคงเป็นบุคคลที่มีความสำคัญและมีอิทธิพลต่อทิศทางของวงการฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่องในฐานะผู้ชี้นำและตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่